กับสไตล์ธนากรเหมือนเดิมนะครับนะกับ ฮานอยนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความนะครับ ยินดีด้วยนะครับและดีใจด้วยนะครับกับพี่น้องแฟนคลับ ทุกทุกท่านนะครับเมื่อวานปังมากนะครับเข้าทั้ง ฮานอยเข้าทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะนะครับฮานอยก็เข้า3ฮานอยเลยนะครับนะก็วันนี้ ลาวก็เข้านะครับลาวก็เข้าตัว รูดให้นะครับนะครับเข้า69นะครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานเข้า ถ้ารวมกับเฉพาะกิจด้วยก็4นอยเลยนะเมื่อวานนะครับเนาะ นะครับก็เข้าตัว1331นะครับพิเศษเนาะแล้วก็ปกติก็เข้า5225นะครับเข้าตัวเจาะหมดเลยนะครับนะเมื่อวานเนี่ยเข้าตัวเจาะแต่กลับนะครับนะ เข้าตัวเจาะกลับนะครับเมื่อวาน นะครับแล้วก็ VIP ก็โอเคนะครับก็เข้า83นะครับ38นะครับตัววิ่งรูดนะครับนะแล้วก็ลาวก็69นะครับ เมื่อวานเนี่ย สุดยอดเลยนะครับแตกเลยนะครับนะ สำหรับ ฮานอยกับลาวนะครับนะวันนี้ เหมือนเดิมนะครับเช่นเก่าเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้ภาวนาให้เข้า3หน่อยเหมือนเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะนะครับท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวแอดจะให้ก่อนเลยนะครับสำหรับฮานอยสุดปังวันนี้นะครับนะครับวันนี้ให้วิ่งรูด0กับวิ่งรูด6นะครับ นะก็ เจาะให้อย่างละ4คู่เหมือนเดิมนะครับนะสำหรับวิ่งรูด0กับวิ่งรูด6นะครับนะ ก็มี02นะครับ <coughs> 05นะครับ <coughs> 07นะครับ09นะครับนี่คือวิ่งรูด0นะครับแอดเจาะไว้แล้ว4คู่นะครับวิ่งรูด6นะครับนะวิ่งรูด6ก็มีนะครับ60นะครับ62นะครับ67 69นะครับนี่คือตัวที่ออกนะครับ ลาวเมื่อคืนนี้คือ69นี้นะครับเนาะนะครับคุณสมพรเกตแก้วสวัสดีครับแอดสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณปกาวานสวัสดีครับแอดสวัสดีเช่นกันนะครับผมนะครับเข้ามาแล้วก็ต้อง รับโชครับลาภกันทุกๆท่านเนาะนะครับก็ เมื่อวานนี้ปังมากเนาะพี่น้องเนาะทั้งลาวทั้งฮานอยเลยเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานร่ำรวยกันไปนะครับวันนี้ก็ร่ำรวยอีกเช่นเคยนะครับคุณชุติมาศนะครับ ลาวค่ะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับนะ นะครับก็เมื่อวานก็โอเคนะครับท่านไหนที่เข้ามายังไม่ทันที่แอดบอกนะครับแล้วแอดจะบอกไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับนะครับก็สำหรับฮานอยนะครับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็มีลาวอีกนะครับพรุ่งนี้เด็ดเหมือนเดิมอีกเหมือนเดิมนะครับนะเด็ดเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะพี่น้องเนาะต้องให้วิ่งรูดอย่างเดียวนะครับนะเพราะว่าแอดเจาะไม่ตรงตัวนะครับแต่วิ่งรูดแค่ตัวเดียวนะครับก็โอเคนะครับนะก็ เป็นที่อันดีเลยนะครับสวัสดีครับแอดนะครับคุณพี่อาลีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับนะครับก็02นะครับ05นะครับ07นะครับ09นะครับไม่รู้เสียงใครมาที่บ้านนะครับ คุณจิรภานะครับสวัสดีครับแอดนะครับวันนี้ของปัง เหมือนเมื่อวานนะครับครับผมสาธุครับสาธุครับสวัสดีครับคุณ พี่อาลีนะครับนะที่เข้ามา คุณพี่อาลีคุณจิรภานะครับแล้วก็ให้หัวใจพลังบวกมา4ดวงด้วยขอบคุณมากครับ นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ60 62 67 69นะครับสวัสดีครับคุณบุญมาสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมที่เข้ามาแล้วต้องได้โชคได้ลาภกันทุกท่านนะวันนี้ ต้องปังเฮงๆปังๆเหมือนเมื่อวานนะครับนะขอให้เข้าอย่างนี้นะครับ สบายดีแอดสบายดีสบายดีคุณเอดีจีนะครับสบายดีนะครับเมื่อวานได้หรือเปล่าเนาะลาวนะครับนะ ลาวเข้าวิ่งรูด6นะครับเต็มๆนะครับคุณ เลนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ เสียงม้าเห่า ติด กล้องไหมครับแอด <laughs> อ๋อก็มีคนมาหาตานะครับก็ คนที่เคยคุ้นเคยแหละครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ติดกล้องแต่ว่า จะมีตัวนี้แหละครับตอนกลางคืนมีอยู่ตัวเดียวนะครับนะ คอยสอดส่องให้นะครับนะใครไปใครมานะครับจะได้รู้นะครับเนาะก็ดีเหมือนกันนะครับเลี้ยงไว้ก็ดีเหมือนกันแต่ไม่เลี้ยงเยอะนะครับนะ <laughs> นะครับนะก็วันนี้ยังไงก็ต้องปังปังแน่นอนนะครับวันนี้ปังเหมือนเมื่อวานนะครับ วันนี้จัดได้เลยนะครับเชื่อแอดนะครับนะเพราะว่ามันเข้าแล้วมันเข้าเลยนะครับของแอดเนาะเมื่อวานก็ เข้าพิเศษนะครับจากพิเศษที่ห่างหายไปตั้งนานนะครับ พิเศษเริ่มกลับมาแล้วพิเศษปกตินะครับแล้วก็ VIP อยากให้เป็นแบบนี้ทุกๆวันนะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องที่จะได้โชคได้ลาภด้วยกันนะครับ แล้วก็ มี02นะครับวันนี้นะครับ02 05นะครับ07นะครับ09นะครับนะ แล้วก็วิ่งรูด6นะครับก็มีนะครับ60นะครับ62 67นะครับ69นะครับวันนี้นะครับ ได้ยิ้มกัน ทั่วหน้าด้วยนะครับนะสำหรับ เมื่อกี้พ่อโทรมานะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึง แผน ขนมไหมครับ นะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับนะครับนะ มัน นะครับนะ กี้พ่อโทรมาธุระอะไรกันไม่รู้นะครับนะครับก็ วันนี้นะครับขอให้เฮงปังๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ฮานอยนะครับฮานอยเนี่ยนะครับจะเข้าทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับสำหรับฮานอยเนาะนะครับก็ วันนี้นะครับวันนี้ชอบ6นะครับนะ ชอบ6มากที่สุดนะครับนะ ชอบ6นะครับนะวันนี้ชอบ6นะพี่น้องนะ ครับคุณสตาเทพสวัสดีครับสวัสดีครับแอดปังปังครับสาธุครับสาธุครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สาธุนะครับคุณสตาเทพหรือคุณยักษ์นะครับแล้วก็ เป็นพี่น้องแฟนคลับ ที่ นิสัยดีอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะทุกท่านเลยนะครับนะสุดยอดเลยนะครับเนาะน่ารักมากน่ารักทุกท่านเลยนะครับนะก็เข้ามาแล้วก็ต้องได้โชคได้ลาภกับสไตล์ธนากร นะครับนะ ขอให้โชคลาภกับสไตล์ธนากรนะครับทุกๆวันนะครับ เย็นนี้เราก็ต้องได้ยิ้มกันเต็มหน้าอย่างแน่นอนนะครับกับสไตล์ธนากรนะครับคุณชะลอสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้ได้ยิ้มกันเต็มหน้าอีกแน่นอนนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ มี0กับ6นะครับนะ สวัสดีครับคุณปานี วิ่งรูด0กับวิ่งรูด6แต่แอดเจาะไว้ให้อย่างละ4คู่เหมือนเดิมนะครับนะ ตัวเจาะกลับนะครับบนล่างนะครับโอเคเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับวันนี้นะครับ 02นะครับ05นะครับ07นะครับ09นะครับนะ60นะครับ62 67 69นะครับแอดชอบ69อีกแล้วครับนะครับ เลขตัวนี้คือออกลาวเมื่อวานนี้แล้วครับ แอดชอบ69วันนี้นะครับนะบอกได้เลยชอบ69นะครับนะ สลับหาหน่อยนะครับนะ คุณจิรนันท์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ หรือ ท่านจะวิ่งรูด6ก็ได้นะครับวิ่งรูด6ก็ได้นะครับนะ แล้วแต่พี่น้องนะแอดก็ ไม่กล้าการันตีให้นะครับคือ ชอบ ชอบวิ่งรูด2กับ6เนี่ยนะครับนะให้ท่านตัดสินใจเอาก็ได้นะครับหรือท่านจะเล่นตัวเจาะกับของแอดก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะน้อยหน่อยนะครับใช้เงินไม่เยอะนะครับเนาะแต่กำไรเยอะนะครับสวัสดีครับคุณประดิษฐ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ อันนี้คือจะวิเคราะห์ให้พี่น้องดูนะครับนะก็คือว่า ถ้าเราจะวิ่งรูดนะครับเนี่ยก็คือวิ่งรูด6นะครับก็ ตัวเจาะ ของ02 03เอ้ย02 05 07 09เนี่ย4ตัวนี้อย่าทิ้งนะครับคือท่านจะวิ่งรูดคือวิ่งรูด6ก็ได้นะครับนะคือตอนตัวเจาะปั๊บเนี่ยก็คือ60 61 62 63 64 65 66 67 68 69เนี่ยคือวิ่งรูดนะครับแต่ตัวเจาะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวเจาะนี่กลับเลยก็ได้นะครับนะหรือตัววิ่งรูดไม่ต้องกลับก็ได้แล้วแต่พี่น้องเนาะแล้วอันนี้แล้วแต่พี่น้องนะครับนะหรือจะกลับก็ได้นะครับนะกำไร ก็กำไรเหมือนกันครับกำไรเยอะเหมือนกันนะครับนะอยากให้พี่น้องเล่นแบบนี้นะครับนะบางที หรือว่าเราจะรอดูนะครับว่าเฉพาะกิจมันจะมาตัวไหนนะครับมันมา ถ้ามันมา2หรือมา6อย่างเงี้ยนะครับนะ ท่านสามารถเล่นตัวนั้นได้เลยนะครับนะครับก็คือจะหนักหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ คุณนวินสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคุณอ้ำนะครับนะคือนักร้องนะครับ คุณนวินก็เป็นนักร้องนะครับ คู่กับทัศน์นาตะกัวทุ่งนะครับนะครับคุณนวินนะครับนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับโดนเล่นไปตั้งแต่เช้าเลยแอดอ๋ออันนั้นพวกหุ้นหรือเปล่าครับ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่หวยแอดต้อง วันนี้ ต้องปังแน่นอนนะครับนะถ้าท่านไหนรอเล่นเฉพาะ หวยฮานอยวันนี้ปังแน่นอนสวัสดีครับคุณสมานสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ยายนะครับยายกระตานะครับคุณสมานนะครับนะครับแล้วก็นี่ได้คุยกันทุกวันโอ้หุ้นนะครับได้คุยกันทุกวันนะครับกับ ของอาจารย์สมานนะครับอาจารย์สมานก็เป็น ครูเกษียณนะ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆก็ขอบคุณมากๆนะครับทวนหน่อยนะครับเพิ่งมาครับผมนะครับให้วิ่งลูกศูนย์นะครับกับวิ่งลูด6นะครับนะครับ แอดก็เจาะให้อย่างละ4คู่เหมือนเดิมนะครับนะก็มี02นะครับนะ05นะครับ07นะครับ09นะครับนะ แล้วก็วิ่งรูด6นะครับนะ 60นะครับ62นะครับ67 69นะครับนี่แหละครับคือฮานอยวันนี้นะครับขอให้พี่น้องโชคดีทุกๆท่านนะครับนะก็อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อขอให้เงินเข้ามาในกระเป๋านะครับทุกวันเลยนะครับเนาะ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็เข้ามาที่ช่องสไตล์ธนากรนะครับนะครับก็มีโชคลาภให้ตลอดเวลานะครับท่านไหนที่บอกว่ายังไม่เคยถูกก็ให้มาดูที่ช่องสไตล์ธนากรนะครับจะไม่ผิดหวัง แอดจะบอกให้เลยนะครับว่าหวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลแอดจะให้อยู่แค่3ตัว2คู่นะครับนะ3ตัว2คู่ โอ้ย3ตัว3คู่นะครับก็มีนะครับ ก็มี9 2 7นะครับ9 3 7นะครับแล้วก็053นะครับ053นะครับแล้วก็ถ้าใครชอบวิ่งนะครับชอบวิ่งวิ่งได้เลยนะครับวิ่ง3นะครับนะครับวิ่ง3นะครับนะเพราะว่าแอดเห็นทั้งธูปเห็นทั้งต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ แอดไปนั่งคือต้นนะครับ ทองนาคเงินนะครับทองนาคเงินนะครับแอดเห็นเป็น3นะครับ3ตัวอย่างสวยเลยนะครับต้นไม้นะครับเอาไปทาแป้งแต่ไม่ได้ขูดนะครับมันจะมีที่กาบไม้กาบของต้นอ่ะเล็กๆอ่ะครับมันลอกออกทีนี้จะเป็นสีขาวแอดก็เลยเอาแป้งไปลูบโอ้โหชัดมากเลยนะครับนะเห็น3ชัดมากเลยนะครับชัดมากเลยนะครับนะ ไม่แน่นะครับ397ก็ได้นะครับนะครับ937นี่แหละ397ก็ได้นะครับมันเป็นไปได้ทุกเสมอนะครับ หรือจะเป็น053ก็ได้นะครับ503 530ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือ350ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ยแอดจะให้แค่นี้นะครับแล้วก็เล่น2ตัวเอานะครับนะครับเนาะแอด จะไม่มีอีกแล้วนะครับมี แค่นี้แหละสำหรับรัฐบาลไทยเนาะรัฐบาลนะครับนะให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ297 927 927 937นะครับ053นะครับนะเนี่ยมีอยู่3คู่นะครับนะซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับนะรัฐบาลไทยนะครับนะซื้อเลยนะครับนะ มาทันขอบพระคุณมากค่ะนะครับคุณ รัชดากรสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับคุณนวินก็ส่งจูบมาให้นะครับแล้วก็หัวใจมาอีก6ดวงนะครับนะก็ขอบคุณมาก5ดวงนะครับขอบคุณมากครับนะครับนะก็สวัสดีคุณดิ่งนะขอปังปังปุริเย คุณพรพิมลสวัสดีครับคุณติ่งนะครับ สาธุสาธุสาธุปังปังปุริเยปุริเยปุริเยนะครับเนาะนะครับก็ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไรเนาะนี่เนาะนะครับนะ ท่านไหนที่เข้ามานะครับ ยังไม่รู้ว่า ฮานอยวันนี้มีตัวไหนนะครับเดี๋ยวแอดจะให้อีกทีให้อีกครั้งนะครับ02นะครับนะ05นะครับ07นะครับ09นะครับนี่ไงคุณหนุ่มแท็กซี่สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มแท็กซี่มาแล้วสวัสดีครับสบายดีครับพี่นะครับโอ้ครับผม พี่ดิ่ง <laughs> พี่ติ่งพี่ติ่งก็พี่ดิ่งก็ได้นะครับนะ พี่ดิ่งนะครับครับผมนะครับนะคุณนวินนะครับแล้วก็สายใจวันนี้เฮงๆปังๆนะแอดสาธุสาธุสาธุนะครับคุณสายใจสวัสดีด้วยครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะ นี่แหละครับคือ นะครับเข้ามาแล้วก็ต้องได้โชคได้ลาภกันทุกท่านนะครับ02นะครับ05 07นะครับ09นะครับ60นะครับ62นะครับ67นะครับ69นะครับวันนี้เฮงเฮงปังปังแน่นอนกับฮานอย ขอภาวนาให้เหมือนเมื่อวานนะครับเข้า3หน่อยเต็มๆเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะก็วันนี้ก็ภาวนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จับใส่เลยนะครับนะจับตัวเลขของแอดเนี่ยใส่เลยทั้ง3หน่อยเลยเนาะพี่น้องเนาะจะได้กันเต็มๆนะครับเนาะก็ นะครับวิ่งรูดศูนย์นะครับนะอย่างกับคุณนวินเขียนไว้นะครับขอบคุณมากนะครับคุณนวินหรือคุณอ้ำนะครับนะครับคุณติ่งไปไหนแล้วคุณติ่งนะครับคุณติ่งนะครับคุณพรพิมลนะครับชื่อเล่นชื่อคุณติ่งเนาะ นะครับชื่อคล้ายๆกันเลยนะครับตอกระดอนะครับนะ คุณนโมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณ นวินก็สาธุก็สาธุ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 นะครับนะขอให้เข้า ตัวเลขของสไตล์ธนากรนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับขอให้ทุกท่านปังปังปังเฮงเฮงเฮงนะครับก็สำหรับวันนี้แอดก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะเล่นลูดกระเจาะดีนะครับจากคุณนะครับเล่น เจาะนะครับ เล่นเจาะกลับบนล่างโอเคแล้วนะครับคุณ สาริศยาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณธนากรนะครับเมื่อวานลาวก็เข้าวิ่งลูด6ครับผมนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับนะ เมื่อวานเข้าทั้งลาวเข้าทั้งฮานอยเมื่อวานนะครับก็ได้กันไปเยอะแยะเลยนะครับคุณต้อมคุณต้อยผลไม้นะครับสวัสดีแฟนขอบคุณค่ะนะครับได้เจาะ31ค่ะครับผมลูดยาวๆครับนะครับจากหนุ่มแท็กซี่ รุ่นยาวเลยครับหนุ่มแท็กซี่18 นาทีนะครับนะวันนี้ก็ตามคำขอก็ได้นะครับเนาะเราคิดถึงกันนะครับทุกๆวันนะครับเราก็อยากจะนั่งคุยกันเนาะพี่น้องเนาะได้อ่านคอมเมนต์ของพี่น้องได้เขียนมา แล้วก็ได้อ่านก็มีความตื้นตันใจดีใจนะครับก็เหมือนกับพี่กับน้องที่ได้อยู่ด้วยกันนะครับนั่งคุยกันเหมือนเรานั่งคุยกันตัวต่อตัวอย่างเงี้ยนะครับเนาะพี่น้องเนาะ คุณต้อยก็วันนี้ปังๆนะครับ อีกนะคะแอดครับผมสาธุครับสาธุครับนะขอให้ปังๆกันอีก ทุกๆวันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ดีใจมากนะครับที่พี่น้อง น่ารักมากนะครับแต่ละท่านนะครับนะ ก็ คุณหนุ่มซี่จะกรุงเทพเมื่อไหร่ครับอ๋อจะมากรุงเทพเมื่อไหร่ครับนะครับแล้วก็ ตอนนี้ดูที่กระตังนะครับกระตัง แล้วก็โรคอะไรนะเข้ามาใหม่โอไมครอนนะครับ อะไรไม่รู้นะครับนะเลยไม่กล้าไปนะครับช่วงนี้มันนี้หน่อย ทีแรกว่าจะไปนะครับก็ รอดูก่อนนะครับเพราะมันมาอีกแล้วนะครับมันมาอีกแล้วก็รักษาตัวก่อนนะครับติดตามอยู่เสมอนะครับครับผมขอบคุณมากครับหนุ่มแท็กซี่นะครับนะ ว่าจะไปนะครับทีแรกว่าจะไปวันที่นี้แหละนะครับเนี่ยวันเสาร์เนี่ยแต่ เดี๋ยวแถวบ้านห้ามไม่เยอะอย่าเพิ่งไปนะครับนะเพราะว่าตอนนี้กำลังวุ่นวายกันอยู่กับโรคใหม่ได้เข้ามานะครับนะ มาอ่างทองไหม พี่บ่าววี <laughs> ก็ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวแวะไปเล่นด้วยนะครับถ้าได้ไปเที่ยว ทางนู้นนะครับนะ ติดตามครับพี่หนุ่มแท็กซี่ตายครับ <laughs> นะครับนะอ่างทอง ปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากครับนะครับนะ ก็ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวให้โอกาสดีๆนะครับทีแรกว่าจะตั้งใจจะไปนะครับกรุงเทพก็จะไปธุระนะครับไปธุระสัก3 วันนะครับพอดี มันมีเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาทั้งโลกทั้งภัยนะครับแอดก็ save ตัวเองไว้ก่อนนะครับนะ ติดไม่ตายครับพี่นะครับ ติดไม่ตายแต่อยู่ไม่ได้นานใช่ไหมครับผม <laughs> หนุ่มแท็กซี่โอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยว แอดขึ้นไปนะครับแอดไปจริงๆนะครับทีแรกว่าจะไปวันเสาร์เนี่ยแต่นั่นแหละหยุด stop ไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็ อยากจะไปเที่ยวเหมือนกันแอดอยากจะไปเที่ยวนะครับอยากจะไปเที่ยวหาพี่หาน้องทุกๆที่เลยนะครับนะอยากจะไปหาเยี่ยมเยียนการไปเที่ยวกันนะครับ ก็ เอาตัวเลขไปให้ถึงที่เลยอย่างเงี้ยนะครับนะ สำหรับแอดจะทำอยู่ตรงโน้นนะครับแล้วก็จะให้อยู่ตรงโน้นนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้เล่นแบบโน้นนะครับเราได้คุยกันก็ดีนะครับได้คุยกันก็โอเคนะครับแล้วก็จะได้เห็น กันด้วยครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะโทรหาผมเลยครับพี่ครับผมเดี๋ยวจะโทรไปหานะครับถ้าไปนะหนุ่มแท็กซี่ ก็ยังคิดอยู่ว่าหนุ่มแท็กซี่ทำไมถึงไม่ เห็นสักทีสงสัยยังไม่หายหรือยังไงนะครับเนาะหรือว่ามีอะไรก็บอกกันได้เนาะก็คุยกันได้เนาะครับเนาะเราปรึกษาอะไรกันได้แล้วก็ปรึกษากันนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เหมือนเปรียบเสมือนพี่น้องกันนะครับรักใคร่ปองดองกันนะครับไปไหนก็เราจะได้รู้จักกันแล้วก็ไปไหนแล้วก็ มี คนอยู่ข้างๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนาะไปไหนก็สบายใจอุ่นใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้รู้จักกันก็เหมือนเปรียบเสมือนพี่เปรียบเสมือนน้องเปรียบเสมือนลูกเปรียบเสมือนหลานนะครับแอดก็จะเป็นคนแบบนี้นะครับนะ ไม่ว่างครับ <laughs> ไม่ว่างนะครับเนาะอ๋อแสดงว่าทำงานนะครับทำงาน นี่แหละคือหน้าที่การทำงานของแต่ละบุคคลนะครับเนาะก็ ต้องเลี้ยง ชีพเลี้ยงหลายชีวิตเนาะเลี้ยงครอบครัวหรือว่าแหละต้องทำงานนะครับเนาะพี่น้อง นะครับก็วันนี้ก็ อยากจะ บอกว่าตัวเลขแอดวันนี้แจ๋วเลยนะครับติดผู้โดยสารครับอ๋อครับผมนะครับนะเข้าใจนะครับนะ ก็โอเคนะครับหนุ่มแท็กซี่นะครับ ยังไงเราก็พี่น้องกันนะครับเป็นพี่มันต้องเป็นน้องกันนะครับเนาะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องคุยกันทักกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็นี่แหละคือถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะพี่น้องเนาะแล้วก็รายได้เสริมก็คือโชคลาภของสไตล์ธนากรนี่แหละนะครับคือโชคลาภให้พี่น้องนะครับ ไว้เป็นนะครับรายได้เสริมเนาะพี่น้องเนาะนี่คือรายได้เสริมแต่ละวันค่ากับข้าวนะครับเนาะก็คือค่ากับข้าวนะครับคือโชคลาภของสไตล์กรคือค่า กับข้าวนะครับทุกๆวันแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็มี02 05 07 09นะครับ60 62 67 69นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับนะคิดสิ่งไหนขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกประการนะครับนะแชร์ไปนะครับแชร์ไปได้บุญนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับแชร์ไปให้เขามาดูให้เขามารู้ให้เขามารับโชครับลาภจาก สไตล์ธนากรด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ลุงแก๊กก็มาสวัสดีครับไม่ทันมาทันพอดีครับขอบคุณครับครับผมนะครับนะ